หงสุวรรณพันสามร้อยห้าสิบนะครับ หงสุวรรณ ชายชนนี่หมื่นสองใช่ไหมครับเนี่ย
จ้า
โอ้ สวยงามมากชายชน
ได้ นานอันนี้มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าใบ
มีแต่สองใบ
ชายชนหมื่นสอง
ขาดอันนี้หนึ่งใบนี่สี่สามพันสองร้อย
หงเหินพันห้า อ๋อ นี่ครับหงเหิน พันห้าร้อยบาท อันนี้ชายชน
จ้า
เก้าพัน เก้าพันห้า ชายชนเล็กสามพันห้า นี่เสือลายพราน เสือลายพรานเล็กหกร้อยห้าสิบ นางไหมสามพันห้า อืมกระถางนี่ พญามนสองพันห้า อืม จอมทัพสองพันห้า ม่วงมงคล ม่วงมงคลเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีกนางฟ้า สามร้อยห้าสิบ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบแต่มัน ชื่อเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ
แต่ยังไม่เขียนชื่อ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กวนอูสามร้อยห้าสิบกวนอูเล็ก อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
จ้ะ
พระนารายณ์นี่
ฮัลโหลจ้า
บอนกระดาษด่าง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
จ้า
บอนกระดาษด่างหมื่นห้า
จ้า จ้าแล้วจ้า
เสน่ห์จันทร์โกเมนเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้สวย จันโกเมนทั้งหมดเลยนะครับเนาะ อืม
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ